<coughs> เอาละครับผมวิดีโอนี้นะครับท่านผู้ชมครับผมก็จะพาท่านผู้ชมเนี่ย หลังจากวิดีโอที่แล้วเราได้ทำการ ว่าจะมาเกี่ยวแต่ว่าฝนมันตกนะครับผมวิดีโอนี้ฝนหยุดเรียบร้อยนะครับรอจนฝนหยุดข้ามคืน <laughs> ข้ามวันไปเลยครับผมแม่เช้าที่แสนสดใสครับจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปเกี่ยวดูกันเลยครับผมไปแปลงนี้น้ำค่อนข้างที่จะเยอะนะครับท่านผู้ชมครับแม่น้ำอย่างเยอะเลยครับท่านผู้ชมครับ น้ำเยอะจ้าดครับผม โอเคมาดูว่าจะเป็นยังไงครับวันนี้เอาตู้แอร์มานะครับผมคูโบต้าตู้แอร์นะครับเดี๋ยวขึ้นรถกันเลยครับผมไป เดี๋ยวจะไปลงฝั่งนู้นนะครับผม ปึ๊บ จั่วครับเดี๋ยวกลับรถก่อนกลับรถก่อน เดี๋ยวไปเกี่ยวให้ลูกค้านะวันนี้ โอเค เกี่ยวให้ลูกค้าก่อนเกี่ยวให้ลูกค้าก่อน ลงตรงนี้ก็ได้นะตามจริงนะ <laughs> เอาไหมล่ะ เอาไหม เอาก็ดีเหมือนกันอ่ะ เอาปะลงมันตรงนี้เลยดีกว่ามั้งเนี่ย ไม่เอาดีกว่าไปลงนู่นดีกว่า เดี๋ยวไปลงนู่นเลยล่ะกันนะครับผม ปื้อไปครับผมไปครับมา <coughs> ทำไมเดินช้าจังวะ ปื้อ เดี๋ยวซูมสักหน่อยซูมสักหน่อย ซูมสักหน่อยเอาละ โอ้โห ไม่มีฝนแล้วนะครับมาดูว่าจะเกี่ยวได้หรือเปล่านะครับผม ไม่มีฝน แล้วไม่มีฝนแล้ว นะ ปึ๊บ เอาแล้วครับผมมาแล้วครับโอ้โหเอาแล้วครับเกี่ยวแล้วครับโอ้โห นาน้ำด้วยนะนาน้ำด้วยนะประเด็นนะ เกี่ยวไปเลยเกี่ยวไปเลยโอ้ ทำไมมันลกอย่างนี้เนี่ย โอ้โหน้ำลึกชิบหายเลยท่านผู้ชมเราต้องมาทางนี้นะครับ โอ้เกี่ยวใกล้ๆรางรถไฟโอ้โหลึกมาก ลึกจัดลึกจัดท่านผู้ชมลึกจัด ลึกมากเลยนะเนี่ย โอ้ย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  ลึกได้แต่อย่าจมนะครับผม พี่อย่าจมนะครับเพ่ พี่อย่าจมนะเพ่นะอย่าจมนะลูกเพ่นะ อ๋อฝั่งนี้ไม่ค่อยมีน้ำครับมา อ๋อบนนี้จะไม่ค่อยมีน้ำครับท่านผู้ชมจะมีน้ำลึกช่วงข้างล่างนู่น ปึ๊บเอาละ จุงจังจุงจังจุงจังไปกันเลย นี่ครับไปกันเลยครับผม จวดจาดกระเทียมดองครับทุกผู้ชมครับแม่ น้ำค่อนข้างที่จะเยอะนะแปลงนี้นะไม่ธรรมดานะ โอ้นั่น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  โอ้นั่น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  โอ้นั่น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 เดี๋ยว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  เจอค่อยๆไปค่อยๆไปท่านผู้ชม ค่อยๆเกี่ยวไปนะครับเราอย่าไปสนอย่าไปเครียดครับผมอย่าไปสนใจอย่าไปสนอย่าซีเรียสนะครับผม พูดอะไรเนี่ยเดี๋ยวถอยก่อน ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ มันต้องยกปากยกขึ้นยกลงด้วยนะครับ ถามว่าข้าวดีไหมก็พอใช้ได้นะไม่ถึงกับแย่มากนะครับเป็นนาปังเนาะท่านผู้ชม โอ้โหถอยเร็วก็ไม่ได้นะ โอ้เหยียบข้าวเขาหรือเปล่าเนี่ย โอ้โห เอ้ย ลุยไปเลย อ้าวว่ากันไปครับเกี่ยวไป โอ้ โหตรงนี้เป็นร่มเลยนะครับท่านผู้ชมแต่ว่าดีนะเราเป็นแบบว่า โอ้ แบบว่าเราเป็นตู้แอร์ไงท่านผู้ชม เอาว่ากันไปครับวัยรุ่นสร้างตัวครับวัยรุ่นรถเกี่ยวครับผม วัยรุ่นรถเกี่ยวครับไปเลยครับผม โอ้โหดูน้ำ น้ำลึกนะน้ำลึกนะ น้ำลึกนะแปลงนี้ค่อนข้างที่จะลึกนะ โอ้โหดูฝั่งนี้ดิเป็นคลองเลยอ่ะท่านผู้ชม ถ้าคลองไม่แห้งอ่ะนาแปลงนี้จะไม่มีทางแห้งเลยนะครับ คือคูโบต้ามันเกี่ยวกลางคืนไม่ค่อยดีนะท่านผู้ชม <laughs> ไปครับ มันไฟมันไม่ค่อยสว่างเห็นไหม โอ้โหฝุ่นก็มาเถอะ ผมมีไอเนี่ย ฝนเพิ่งตกไปด้วยดิ ฟ้าลังฝนด้วยดิ ฝุ่นก็มาเถอะผมมีห้องเก๋งอ่ะผมไม่กลัวด้วยอ่ะ นะครับผม เราไม่กลัวด้วยดิเราไม่กลัวนายหรอก <laughs> ฮ่าฮ่า เราไม่กลัวนายหรอกโอ้โหฝั่งนี้น้ำเยอะชิบหายเลยเนาะ โอ้ ดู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  โอ้โห เอาละครับเกี่ยวไปโอ้โหน้ำเยอะมากฝั่งนี้อ่ะ ติดคลองด้วยอะดิ แต่ว่ายังแข็งอยู่นะยังแข็งอยู่ น้ำเยอะจัดน้ำเยอะจัด มันก็ดีกว่ารถใหญ่ตรงที่มันเบานะครับผม น้ำหนักมันเบานะครับท่านผู้ชมน้ำหนักมันเบากว่านะครับ ปั๊บอ่ะ ดีกว่ารถใหญ่อยู่ รถใหญ่อันตรายนะมาแบบนี้ มัน อาจจะโลมได้นะครับผม จวดเลยครับท่านผู้ชม ปืดอะไรครับโอ้โหใส่ไปแล้วโอ้โหดูติดป่าเลยอ่ะ โอ้โหเกี่ยวติดป่าเลยท่านผู้ชม โอ้ ป่าโอ้ มารอทั้งป่า ทั้งข้าวเลยแหละ นะครับผม รอทั้งหญ้าทั้งข้าวเลยเอา โอ้ ไม่ต้องห่วงครับลุงผมเกี่ยวให้สะอาดแน่นอนครับลุง เนี่ยครับเราเกี่ยวให้ลุงนะครับผม คือเอาให้สะอาดดิ โอ้ ถ่ายได้ไปเลย โอ้โห วนกลับ ทางเดิมนะครับ ตามนี้จะตามรอยแล้วนะ โอ้ จืดโอ้โห ไปแล้วครับท่านผู้ชมเกี่ยวข้าวชิวๆครับผมคือคูโบต้ามันไปเร็วไม่ได้อะ แล้วน้ำมันเยอะด้วยนะครับผมมันไปเร็วไม่ค่อยได้ นะครับผมมันโหลมด้วยมันหนืดด้วยนะครับ ไปได้แค่นี้แหละ ปึ๊บอ่ะ ตัวครับผม นี่ครับจุกจัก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 ไปเลย อันนี้ก็เลี้ยวตามไปเลย โอ้ดูน้ำแบบเยอะจัดเลยเนาะ น้ำเยอะจริงอะเนาะคุณผู้ชมเนาะ แปลงนี้น้ำเยอะจริงครับ แม่เฮ้ยเอาเจ้าช้างมาลงดูไหม คุณผู้ชมอยากเห็นเอาเจ้าช้างมาลงแปลงนี้ไหมแปลงหน้าเราก็ได้ จวดครับผม อันนี้มีท่อเลยนะครับข้างๆนะครับผม โอ้โหมืดมืดชิบหายเลยตรงเนี้ย จวดครับผมนี่ครับลุยกันเลยโอ้โหเจ้าของที่บอกกดต่ำเลย <laughs> กดได้ถึงน้ำเลยหัวหน้านะครับผม เอาเยอะๆเลยลูกพี่อ่ะ นี่ครับ โอ้โหคือเลี้ยงปากแบบว่าให้มันแบบว่า แนวระนาบแนวระดับ นะครับผม เป็นรถเกี่ยวคูโบต้าแต่งด้วยนะ คูโบต้าแต่งว่ะ <laughs> คูโบต้าแต่งซะด้วยโอ้โห คูโบต้าแต่งเด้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  คูโบต้าแต่งนะครับผม มันเกี่ยวยากนิดนึงอ่ะท่านผู้ชม พื้นก็ไม่เสมอกันเนี่ยโอ้ อืดอ่ะพื้นก็ไม่เสมอกัน จวดครับผมนี่ครับโอ้โหพื้นมันไม่เสมอกันเลยเว้ย อะไรของพี่เขาวะเนี่ย โอ้โหแล้วดู โอ้โหมันผ่านมาเนี่ยเฮ้ย มันผ่านมาเนี่ยลูกพี่ เกี่ยวดิ คือมันสามารถยกแบบว่ายกปากได้อิสระเลยนะท่านผู้ชมตามใจเราลดได้เลยอ่ะ แล้วอยากยกขนาดไหนอยากปล่อยอยากลงขนาดไหนก็ตามใจเราได้เลยนะครับผม นี่ครับ ดูครับผม คูโบต้านะครับท่านผู้ชมครับ คูโบต้าคูโบต้า แบบนี้เขาเรียกคูโบต้าโหน้ำเยอะเหมือนกันน้ำเยอะเหมือนกันให้อยากเอาช้างมาลุยลองดูอ่ะ เนาะรถใหญ่มาลองดูกันบ้างนะครับผม ว่ามันจะเป็นยังไงเนาะท่านผู้ชมเนาะ อยากลองอยากลองนะครับ อยากลองเขาว่าอยากลองอยากลองอยากขอบอลำได้2 รอยเองนะครับแม่ เอากี่รอยดีท่านผู้ชม เพิ่งได้2 รอยเองเนี่ย ช้าชิบหายเลยเนี่ย ดูดิมันหมุนก็ค่อยหมุนไปเรื่อยๆเนี่ยพอไหมจบไหมจบวิดีโอเพียงเท่านี้ไหม ดูดิ วัยรุ่นรถเกี่ยวนะครับผม เกี่ยวข้าวด้วยเกี่ยวน้ำด้วย เกี่ยวทั้งข้าวเกี่ยวทั้งน้ำอ่ะ <laughs> โคตรดีครับผม นะครับผม จ้าว่าไป แต่ไม่มีแต่ลมนะ โอ้โหดูมันเอียงจัดเลยอ่ะโอ้โห โคตรอันตรายอ่ะ อันตรายมาก จมละซวยเลยนะลุงนะ สวยอีกเนาะเอารถไถมาดึงเนาะท่านผู้ชมเนาะ รถไถไม่ขึ้นรถเกี่ยวเอามาดึงก็ไม่ขึ้นก็ต้องเป็นรถขุดอ่ะ ทั้งเนินทั้งหลุม สัก15 นาทีแล้วกันนะท่านผู้ชม คูโบต้าครับผมสำหรับวิดีโอนี้นะครับผมคนดูอยากดูนะครับผม อยากชอบดูคูโบต้าว่าจังสั้น DX 105นะครับผมประมาณ10 ตันหรือเปล่าไม่แน่ใจครับท่านผู้ชมครับ อันนี้ไม่แน่ใจนะเดาเอานะ หรือประมาณ5 ตันก็ไม่รู้นะ มันจะมี DC นะไม่ใช่ DX DC นะครับ75ใช่ไหมแล้วก็105เหรอ ตัว75จะเล็กกว่านี้นะครับ ตัว105จะใหญ่เลย เจอไปครับป้าโอ้โหจะเสร็จแล้วนี่ว่าโอ้โห กี่รอยวะเนี่ย โอ้โห โอเคครับเดี๋ยวไว้เป็นวิดีโอหน้าแล้วกันนะท่านผู้ชม เหลืออีกเยอะอยู่นะครับผม เจอตั้งนานได้3 รอยโอ้โห อะไรวะเนี่ย นาก็น้ำเยอะเหมือนกันนะ แต่ไม่เยอะเท่าแปลงนั้นเนาะแปลงนั้นแบบ โอ้โหลึกจัดเลยอะ แปลงที่เราเอาคูโบต้าไป2 คันอะโอ้โหลึกจัดเลย แปลงนั้นอะ อ๋อมันเต็มแล้วนี่ว่าอ๋อได้1 อุ้มพอดีโอเคครับผม1 อุ้มพอดี หนึ่งอุ้มพอดีหนึ่งอุ้มพอดีแล้วทำไมไม่เกี่ยวไปเลยวะหนึ่งอุ้มพอดีนะครับผม โอ้โหข้าวดีนะเนี่ย แป๊บเดียวได้เต็มแล้วว่ะ เกี่ยวไปเลยเนาะให้มันเต็มไปเลยเนาะ99 100โอ้โห หลุมเยอะจัดหลุมเยอะจัด เต็มเรียบร้อยนะครับโอ้โหแล้วมันมีข้าวจริงๆด้วยเหรอในเนี่ย ว่ามันมีข้าวจริงๆด้วยว่ะ มันก็ต้องมีจริงๆดิเพราะว่ามันเป็นรถเกี่ยว ถ่วงไว้นะครับถ่วงหน้าไว้ ไหวไหม โอ้ลงนิ่มๆเลยเฮ้ย ยูฮูลงนิ่มๆลงนิ่มๆ โหนิ่มจัด มันมีค่าจริงๆนะท่านผู้ชมตรงเนี้ย แต่ว่าใน19มันดูไม่ได้มันไม่เหมือน22นะครับ22จะยืดหยุ่นกว่านี้นะ เจอกันใหม่วิดีโอหน้าครับผมสวัสดีครับได้หนึ่งอุ้มพอดีนะครับผมแม่สำหรับแปลงนี้นะครับผม นี่ครับปะ ใกล้จะถึงฤดูกาลเกี่ยวข้าวแล้ว